ผมไม่เห็นพ่อแล้วมาเสร็จ
วันนี้พามาเที่ยวสวน ป่าอ้อย ป่ามันนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆงาม ต้นสะเดา
แล้วถ้าแบบเราผมจะหลายบอกคุณเลย มาตามเห็นเยอะ
สวัสดีค่ะ พี่ศรีบาน
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีนะครับโอ้ยไม่ได้เล่นไม่นานแล้วไม่สบาย วันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องชายอยู่ เพชรบูรณ์ ก็เลย <laughs> มองไม่เห็นตัวหนังสือหรอก มองไม่เห็นตัวหนังสือ ชมบรรยากาศคุยกับ น้อง
ไม่ได้เจอกันนานเลยจ้า
เออ <laughs> ไม่สบายไม่สบาย เมื่อวานนี้เจอเมื่อวานนี้เจอไปไปงานเจอกับคุณหมอศรีด้วยล่ะศรีหาเลาะ เจอกันเป็นๆแล้ว
สบายดีค่ะ
ไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็นเลยครับคุณพี่ ไม่ทราบอยู่ไหนเนาะตอนนี้อยู่บางพลีหรืออยู่ ลำปางเนาะ ไม่สบายเลยแล้วเครื่อง <laughs> เครื่องไม่มี YouTube แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> อดใจเข้าไม่ได้เดี๋ยวไม่สบายอีก พอดีวันนี้ เห็นอากาศบรรยากาศบ้านน้องชายดีๆก็เลยถ่ายมาให้ดู คุยกันแล้ว อ๋อมาเอามะเขือ
อ๋อ วันนี้มารับลูกหยงอมยง
จ้ะ
เดี๋ยวให้เอาเบิบลงมา ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศดีๆ
มารับมะเขือ ใช่ครับ มารับมะเขือไหม
ไม่รู้แล้วมะเขือเปล่าเอาไปรถ
แม่นบ่
เอามะเขือ
แม่นบ่เบิ้ม
อ้าว
เบิ้มแม่นบ่เนี่ย
ไหนใคร
อ๋อย้ายตั้งแต่เมื่อไหร่คะพอดีไม่ได้เล่น YouTube เลยค่ะ พอดีพี่ไม่สบาย
ออกกลับมาแล้ว
ไปพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้โทรหาที่แถว ใช้ได้
ฮะ ไม่รู้
ใช่ก็เก็บไว้แล้ว ไม่ไม่เขาไม่ต้องจ่าย
แล้วจะไปไหนเนี่ย
นี่พี่ชายผมไม่รู้มั้ย
รู้แล้วจะไปไหนไปก่อนก่อนค่ะ
เอาไปชัยภูมิ
โรงเด็ดไปส่งเหรอ
ไม่
เขามารถมา
รถรถมาตู้มา
โหแล้วมาเอาไปทำไมมากมาย
เอา
ไปฝาก
ญาติหลายคน
อ๋อ
เบื่อพี่น้อง
เรายังอยู่ไหม ไปหายแล้วเนี่ย
ไปแล้วจ้ะกลับแล้วแม่
จ้าจ้า
กลับก่อนค่ะ
จ้าโชคดีจ้ะ มาตั้งเมื่อไหร่ล่ะ
มารับมะเขืออ่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นครับแม่
นี่มารับมะเขือ
เมื่อกี้ไลฟ์อยู่สวนอยู่ รถหลังรถหลัง
นี่มารับมะเขือ
ไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถเราไป
มะเขือสวยมาก
อ๋อไปได้เหรอ
พี่สีวันไปอยู่ลำปางแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อ
โอ้มีโอกาสจะไปเยี่ยม
มีโอกาสจะไปเยี่ยมนะคะ นี่ดีดีดี เมื่อวานดูดอกไม้สีชมพู
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ตลอดเลยใช่ไหมหรือว่าไปพักผ่อนเฉย
เจ็ดเดือนเออไปอยู่แล้วเจ็ดเดือนหรอ
เกษียณแล้วไปอยู่บ้าน
ยิ้มหน่อยนะท่าน
เกษียณแล้วไปอยู่บ้าน เออเออรถรถมันโยก เออ
เออ
ดูดูบรรยากาศแบบ
ไล่ไล่ไล่ข้าวโพด ดูไล่ข้าวโพดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักเฟซ ส่วนมากไม่ ไม่ได้เล่นยูทูบ
โอ้ยพ่อว่าข้าวโพด อันนี้ไร่มัน ตอนนี้กำลังปลูกมัน คิดถึงเหมือนเดิมค่ะ
ยังเล่นอยู่ไหมช่องแดง
ย้ายของมาหมดแล้ว ช่องแดงยังเล่นอยู่ไหมคะ ยังไม่ตอบ โอ้เขาจะปลูกแบบนี้เลยพ่อ
ระวังมือมือมือเอียง เออตีโค้งกลับทางเก่า อันนี้หอม
อันนี้ต้นหอกกระเทียม
กระเทียม
อันนี้กระเทียม เล่นทุกวัน โอ้บรรยากาศดีมาก
เออเออเออ ไม่ได้ค่อยไปแล้วเพราะว่าลูกสาวย้ายมาอยู่ อีสานแล้ว
ให้ขยันขึ้นนะคะ บ้านนี้รุ่งแน่เนาะ
อะไรนะ
<laughs> ให้ให้ขยันขึ้น
อะไรนะ
มันถ้าเราเราบ่มีเวลาเล่น
ลูกสาวเราได้ไปอยู่นานหรือยังบ้าน
เจ็ดเดือน
โอ้
โอกาสหน้าจะได้ไปเล่นเที่ยวลำปางแล้วค่ะ ไปเล่นไปเที่ยวหากับพี่สีบานเลย คุณอาร์ต สวัสดีค่ะ คุณอาร์ต พอดีมองไม่เห็นคอมเมนต์เท่าไหร่ค่ะ
แสงแดด
แสงแดดมันจ้า พี่ปิยนุชสวัสดีค่ะ
เออเออเออ รถโยกด้วย โอ้คนไทยนี้เขาขยันมากเลย
ได้ค่ะ พี่สีบานปักหมุดมาเลย
ปักขอเฟซหน่อยขอเฟซหน่อยส่วนมากผมเล่นเฟซ
พี่สีบานเดี๋ยว เดี๋ยวขอขอเฟซ add เฟซนะคะ
เพราะว่าช่องช่อง
พอดีมาสวน น้องชายมาไล่มาสวนอยู่เพชรบูรณ์ค่ะ พี่ปียนุช อ๋อ ก็เลยไล่ ก็เลยให้ดูบรรยากาศ สวนไร่สวนค่ะ สวย พี่ปิยนุชสบายดีนะคะ ใครใครจอบดูอยู่เนาะนี่
ไอแอบดู
ใครแอบดูอยู่เนาะ
ซอสามสายเลย
ใช่ โอ้บรรยากาศแบบนี้เลยเหรอคะพี่สีบาน เราต้องไปช่วงหน้าหนาวหรือเปล่าคะ โอ้ดูเขาตากหอมกระเทียม อ๋อ
แปลกมากออกไม่ใช่
อืม
แปลกมากอ๋อ
อืม ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว ต้นสะเดา โอ้บักนาว มะนาว มะนาว
โอ้มะนาวมะนาวโซโล มะเขือไปเก็บมะเขือมา ไปเก็บมะเขือมา
เก็บมะเขือมาค่ะ ดู พี่ปิยนุชรับมะเขือไปซูไหมคะ <laughs> อ๋อ ถึงแล้ว เจ้าก็บอกว่า
เอาเปิดได้ไหมเนี่ย ที่ประแดดเนี่ย
มะละกอ มะละกอ
เอาไปเอาไปไม่ได้เอาไปนี่ละสักวันละ
เอาดีนะ
เอามาหุ้งลงมา อู้
เอาลูกไหนไปตำ
ลูกเล็กอ่ะ อ้าย ลงรถไม่ได้ อันนี้ต้นมะนาว ลูกดกมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ คนที่เข้ามารับชม เดี๋ยวไงเดี๋ยว จัดไลฟ์สดให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พี่สีบาน ขอบคุณมากค่ะ พี่ปิยนุช ขอบคุณมากนะคะ ขอขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ